ครับสวัสดีทุกท่านครับ ก็เป็น คลิปที่2นะครับในช่วงนี้ที่อาจารย์ มา ทำ YouTube แล้วก็ได้ เล่าเรื่องต่างๆให้พวกเราฟังนะครับ ในค่ำวันนี้หรือว่าเย็นวันนี้ก็ มาเล่าเรื่อง นิมิตฝันเตือนภัยพิบัตินะ หลายปีที่อาจารย์ทำช่องเตือนภัยมาเนี่ยแล้วก็ มี สมาชิกนะครับก็มาเล่าความฝันให้อาจารย์ฟังนะครับก็พอที่จะ อุปมาที่จะเล่าถ่ายทอดให้ทุกท่านฟังได้นะครับ สมาชิกท่านแรกเนี่ยเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาอายุ4 ขวบนะฮะพ่อเขา เสียชีวิตไปแล้วก็ก่อนเสียชีวิตเนี่ยได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่า เมื่อลูกอายุได้54 ปีนะครับคือหมายถึงอีก50 ปีข้างหน้าเนี่ย จะเกิดภัยพิบัติใหญ่นะครับ พระแก้วมรกตจะเสด็จหนีทางอากาศ ก่อนที่ สึนามิใหญ่จะเข้ากรุงเทพจะเกิดแสงวาบกลางเมืองกรุงเทพ หลังจากนั้นก็ทุกอย่างก็มืดสนิท นั่นหมายความว่าสึนามิมาในช่วงตี 4 ตี 5นะครับ ตามบันทึกของคุณพ่อของสมาชิกท่านนี้ ท่านที่สองหรือว่าเรื่องที่สองนะครับ ก็มีบันทึกไว้ว่า หากคอนโด3หลังขึ้นกลางเมืองขอนแก่น เมื่อใดให้รู้ว่าภัยพิบัติจะเกิด ปัจจุบันนี้คอนโด3หลังก็อยู่ที่ หลังเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับเป็นต้น เรื่องที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของ นิมิต จากพระนะแถววัดบุคโลนะครับ เขาก็บอกว่า ในตอนที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยพระในวัดบุคโลก็คือ เลยเข้าใจว่าเลยพระประแดงมาหน่อยนะฮะกรุงเทพ ก็ เข้าโบสถ์นะทำวัดเช้าแล้วก็ รู้ว่าตนเองจะต้องเสียชีวิตนะก็ ขอตายในโบสถ์นะ ทำนองนั้นนะครับ นิมิตที่ 4 ก็คือ เป็นเรื่องเล่าของ สมาชิก อาวุโสท่านหนึ่งว่ามีเพื่อนเป็นพระอยู่ที่นครปฐมนะครับ บวชได้ประมาณ 1-2 พรรษานะครับก็มีเทวดา มาพา ดวงจิตของพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ เหาะลอยมาที่อ่าวไทยแถวปากน้ำนะครับ แล้วก็ให้มองลงมาข้างล่าง พระภิกษุก็มองลงมาก็เห็นเป็นคลื่นสีดำนะครับ แล้วพระภิกษุก็ได้ถามเทวดาว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นประมาณเมื่อใด พระ เทวดาก็ ประมาณว่าอีกประมาณ20 ปีข้างหน้านะครับ หมายถึงเหตุการณ์นี้จะเกิดนะฮะ ซึ่งให้ไปบอกมนุษย์ด้วยว่าให้หมั่นทำความดีกัน นะครับหลังจากนั้นเทวดาก็ พากลับมาที่กุฏิที่ นครปฐมนะครับเป็นต้น ครับ นิมิตฝันต่อไปก็เป็นนิมิตฝัน ของสมาชิกนะครับ ฝันว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ย ได้เกิด การระเบิดที่อ่าวไทยนะครับแล้วก็ ทำให้คลื่นน้ำ ขึ้นมาเร็วและแรงนะครับกวาดผู้คนลงไปหมด นะฮะ อันนี้ก็เป็นนิมิตที่ เรียกว่าเป็นนิมิตพิศวงก็แล้วกันนะครับ ของอาจารย์ก็เคยฝันนะครับว่า มองไปตั้งแต่ สมุทรปราการไปอ่างทองนะครับไปสุพรรณบุรีเนี่ย ท้องนาท้องไร่เนี่ยเต็มไปด้วยน้ำทั้งหมดเลย นะครับสุดลูกหูลูกตา ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ เอาเป็นว่า ทุกนิมิตฝันแล้วก็ทุกบันทึก พูดถึงภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำนะครับแล้วเป็นภัยพิบัติใหญ่ นะวันนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟัง นะครับ เมื่อปฏิติประต่อเหตุการณ์มาแล้วเนี่ยเหตุการณ์ตามคำทำนาย ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่า ของสมาชิกก็ดีนะครับมันคือเหตุการณ์ Poleshift การสลับขั้วแม่เหล็กโลกนั่นเอง นะครับซึ่งจะนำเสนอในลำดับไปนะครับ ครับช่วงต่อไปหลังจากที่อาจารย์พูดคลิปแล้วเราก็มาสังเกต ปรากฏการณ์นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะความเปลี่ยนแปลงของเมฆ ก็ มีเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็ถ่ายที่ บ้านหนองโพอำเภอปะยุจังหวัดขอนแก่นนะครับ คือสนามแม่เหล็กโลกมันอ่อนตัวนะฮะรังสีก็เข้ามาก นะครับ